สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการ ตัดวีดีโอออกเป็นท่อนๆนะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้อง add โปรเจกต์ของเราเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้ผม add เข้ามาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่า add โปรเจกต์ทำไงก็ ไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ นี้มาดูการตัดไฟล์ออกเป็นท่อนๆนะครับ ตรงนี้ผมมีไฟล์ ทั้งภาพนะครับทั้งบนเป็นภาพ ด้านล่างเป็นเสียงนะครับ ครั้งก่อนผมได้สอนแยก ไฟล์ภาพไฟล์เสียงไปแล้วนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมจะมาตัดให้เป็นท่อนๆนะครับ อันนี้นะครับก่อนอื่นก็คือให้เลื่อนนะครับ ขาวๆนี้นะที่ผมเลื่อนอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แสดงการตำแหน่งการเล่นของวิดีโอนะครับ สมมุติ ผมเอาตรงนี้ไปวางที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด play นะครับ มันก็จะเล่นตามตำแหน่งที่ เครื่องหมายอันนี้วางอยู่นะครับ นอกจากนี้เครื่องหมายอันนี้ยังใช้ในการ ตัดแบ่งวิดีโอได้ด้วยนะครับ สมมุติ ผมเอามาวางตรงนี้นะครับ หมายความว่าผมต้องการที่จะตัดวิดีโอ ตรงนี้นะครับออกเป็นสองท่อนนะครับ ผมก็วางไว้นะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ คลิกขวา ที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ split นะครับ ก็ ผมก็ได้ทำการตัดวิดีโอออกเป็นท่อนๆนะครับ สมมติผมต้องการตัดตรงนี้ก็มาวางนะครับ คลิกขวาที่วิดีโอแล้วก็ split นะครับ ก็เป็นการแยกออกนะครับ อ่า นะครับ เราก็ลองทำดูนะครับ split เป็นการแยกวิดีโอออกนะครับ ยากไหมครับ ไม่ยากนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ